ในความเป็นจริงนั้นตั้งแต่ยึดอำนาจมาประยุทธ์นี่เอียงข้าง แอบจับมือกับสหรัฐอเมริกา จนกระทั่ง ประเทศจีนนี่เขาประท้วง ถอนทูต ออกไปจากประเทศไทย และไม่มีทูตประจำ ประเทศไทยสองปี ไม่ยอมให้นักเรียนไทยกลับเข้าไปเรียนในประเทศจีน และผสมกับสถานการณ์โควิดด้วย และวันนี้นี่ประยุทธ์ก็รู้ว่าตัวเองที่เคยไปแอบ take side ฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันทำให้การ balance อำนาจระหว่างประเทศเนี่ยสุ่มเสี่ยง วันนี้ประยุทธ์จึงพยายามที่จะเอียงข้าง มาที่จีนสมัยก่อนประยุทธ์แอบจับมืออเมริกาประวิตรแอบจับมือจีนเขา balance กันอย่างนี้ แต่เมื่อประวิตรกับประยุทธ์ ไม่ได้กินเส้นกันแล้วทางการเมืองเนี่ย ประยุทธ์จึงต้องทำหน้าที่ในการ แอบจับมือกับจีน เรื่องนี้สำคัญครับ เพราะถ้าเกิดเหตุ แบบ ในพม่าขึ้น ผมบอกกับ พี่น้องประชาชนและท่านทั้งหลายที่ฟังผมไลฟ์ในวันนี้นะประเทศไทยจะถูกแทรกแซงทางการเมืองจากต่างประเทศ เร็วที่สุด เร็วกว่าพม่าอีก เรามีสัญญา ที่ทำไว้ กับ กองทัพสหรัฐ นี่อันตรายครับ just max เนี่ย ทำกันไว้ตั้งแต่ยุคซีโต้ เรามีสัญญา ที่ทำกันไว้ กับประเทศจีนซึ่งก็ขัดแย้งกับสัญญาที่ทำไว้กับสหรัฐอเมริกานะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจึงทำให้ประเทศไทยจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ หาก เกิดวิกฤตทางการเมืองที่ลุกลามไปถึงสถานการณ์แบบพม่า แล้วใครสูญเสียครับ คนที่สูญเสียมากเนี่ยไม่ใช่ประชาชนธรรมดา อย่างผมอย่างท่านแน่นอนอันนี้ต้องบอกไว้ แล้วท่านก็เข้าใจนะครับว่าใคร ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นนี่ วันนี้มันจึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญ ที่ฝ่ายขวาเนี่ย เผด็จการเนี่ยหรืออนุรักษ์นิยมเผด็จการเนี่ย เขาลุ้น มากกว่าฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายประชาธิปไตยรู้ ว่าการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลา เพราะพวกเด็กๆเยาวชนคนหนุ่มสาวน่ะ ก็เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า ยามรุ่งอรุณ ส่วนฝ่ายจารีตนิยมฝ่ายอนุรักษ์นิยมเผด็จการหรือพวกขวาจัดทั้งหลายเนี่ย ก็เปรียบเป็นดวงอาทิตย์ที่กำลังจะ หายไปจากขอบฟ้า ยามอัสดง ตะวันกำลังชิงภพ หลบไปจากขอบฟ้านำไปสู่ความมืดมิด เราดูกันแค่นี้ก็รู้นะครับว่าอนาคตเนี่ย ความคิดฝ่ายใดความคิดฝ่ายไหน จะ นำชัยชนะมาสู่การต่อสู้ระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตย แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็คือฝ่ายขวาจัดเนี่ย เขาไม่อยากแพ้เร็ว คือไอ้แพ้เนี่ย แพ้อยู่แล้วครับ แต่ไม่อยากแพ้เร็ว วันนี้เนี่ยฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์นิยมเผด็จการเนี่ย ต้องส่งไปวัดนะ ไม่ใช่ไป หาพระนะครับ เพราะอายุมากแล้วก็ดับ ไปตามอายุไข ฝ่ายประชาธิปไตย เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้น่ะ หาเลือกตั้งวันที่ เลือกตั้งปีหน้าเนี่ย จะมีคนที่มี สิทธิ์เลือกตั้งใหม่หรือ New Voter นี่มากกว่าสามล้านคนถ้าคิดดูมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนี่ ฝ่ายขวาจัด เขาจึงไม่อยากจะแพ้ เร็ว คือเขาไม่อยากจะแพ้ตอนนี้ ไม่อยากจะแพ้ในช่วงที่เขายังมีลมหายใจอยู่บนโลก ดังนั้นเนี่ย จึงต้องพยายามรักษาอำนาจไว้ เท่าที่ตัวเองจะรักษาได้ นี่ความเป็นจริงที่ทำมาทั้งหมดนี่ ทำเพื่อสิ่งนี้แหละครับ ดังนั้นเขาจึงลุ้นกันไง ลุ้นว่า ถ้าวันนี้มีคนไปเยอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไปเยอะไม่ไปเยอะ ถ้ามีคนไปมาก ในการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะ และผมก็ยืนยันนะครับว่าคนที่ไปเขาไม่ไปก่อเรื่องก่อราวอะไรทั้งสิ้น แต่คนที่ก่อเรื่องก่อราวนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่แฝงตัวมา ต้องการจะทำลายความชอบธรรมเพราะ การต่อสู้โดยใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยชัยชนะที่ดีที่สุดก็คือมาชุมนุมอย่างสงบสันติ แสดงออกซึ่งความเป็นอารยะนั่นคือการสะสมชัยชนะ แต่ถ้าก่อเหตุรุนแรงก่อเหตุ จลาจลนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกแนวขวาจัดนะอาจจะแฝงตัวมาหนึ่งเราต้องอธิบายไว้ก่อน หากวันนี้ มีคนมาชุมนุมกันเยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ย จะมากผมไม่รู้ละ แต่ดูแล้ว ไม่ฝ่อ ดูแล้วไปต่อได้ นี่นะครับ ฝ่ายขวาจัดคิดหนักเลย ว่าจะทำอย่างไร แต่ถ้าคนมาน้อย คนไม่มาแสดงออกเท่าไหร่ ฝ่ายขวาจัดยิ้มเลย ว่าประชาชนกลัวแล้ว เครื่องมือที่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนสำเร็จแล้ว สำเร็จแน่นอน ประชาชนกลัวกฎหมายประชาชนกลัวคุกไม่จำเป็นจะต้องใช้ปืน และไอ้คนที่กำลังจะคิด เพื่อที่จะสร้างโมเดล หกตุลาหนึ่งเก้าล้อมฆ่าประชาชนในเขตเมืองเหมือนปีหนึ่งเก้า ผมบอกว่าเลิกคิดนะครับ ไอ้คนคิดวันนี้นี่ มันเกิดไม่ทันสมัยนั้นนะ แต่อยากจะทำเหมือนสมัยนั้นเพื่อที่ตัวเองจะได้ เกาะ ขากางเกงเกาะรองเท้าเผด็จการให้มีอำนาจต่อไปเลิกคิดครับถ้าทำเหมือนหกตุลาหนึ่งเก้าผลที่เกิดขึ้นตามมาจะไม่เหมือนเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า ผลที่เกิดขึ้นตามมาเราจะเกิดสงครามกลางเมือง เหมือนพม่า นี่เตือนไว้ เพราะอะไรครับ ย้ำกันหลายรอบ คนไทยนี่มีปืนเยอะ ไทยแตกต่างจากพม่านะครับ ไทยมีปืนที่ถูกกฎหมายประชาชนซื้อไปครอบครองนี่เกือบยี่สิบล้านกระบอกนะ ตั้งแต่ปืนพกธรรมดาจนกระทั่งปืนลูกซองหรือบางคนมีไรเฟิลเนี่ย มันถูกกฎหมายเนี่ย ถ้ามันเกิดอาการ แตกโพะลงมา แบ่งฝ่าย แล้วฆ่ากันเนี่ย มันไปเร็วกว่าพม่า เราไม่ต้องมาเสียเวลาหาอาวุธนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาไปเริ่มจากหนังสติ๊กเริ่มจากธนูนะเพราะคนไทยมันมีปืนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกรับใช้ขวาจัดที่กำลังคิดจะวางแผนเหมือนเหตุการณ์ หกตุลาหนึ่งเก้านี่บอกเลิก ผมบอกเลิกคิด ผมปรารถนาดีนะผมนึงบอกเลิกคิด เพราะคุณน่ะ รับ ผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ไหวหรอก และกองทัพก็จะแตกด้วย เพราะนายพลเขาไม่รบนะ เขาใช้พลทหารนะ ใช้นายสิบใช้จ่านะ แล้วพลทหารนายสิบและจ่าเนี่ย เป็นลูกหลานประชาชนทั้งนั้น ผมบอกนะครับทหารชั้นผู้น้อยนี่ลูกหลานประชาชนทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าไปทำอย่างนี้เนี่ยกองทัพมันแตก อธิบายนะกองทัพแตกแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย นายพลนายพันผู้บังคับกองพันเนี่ยมันบังคับบัญชาทหารในกองพันไม่ได้เนี่ย นี่ต้องเข้าใจนะครับ ตำรวจชั้นผู้น้อยเหมือนกัน พวกพลตำรวจพวกจ่าพวกดาบทั้งหลายแหล่เนี่ย มันมีแต่ลูกชาวบ้านทั้งนั้น แล้วก็เขาก็คิดเหมือนประชาชนธรรมดาคิดเหมือนผมคิดเหมือนท่านนี่แหละ อยากได้ประชาธิปไตย อยากได้ความเท่าเทียม ไอ้ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับนายพลทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันสั่งไม่ได้ล่ะครับ ทหารแตก ตำรวจแตก ฝ่ายปกครองมันจะเหลืออะไรล่ะครับ ดังนั้นไอ้คนที่นั่งวางแผนและพยายามปลุกระดมจะให้เกิดเหตุการณ์แบบหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยเลิกคิด และไอ้คนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปใช้คนกลุ่มนี้สั่งให้มันเลิก อย่าให้ทำ อันนี้เตือนเพราะว่าปรารถนาดีต่อประเทศชาติและประชาชน ให้ขบวนการมันผ่านไป ให้เป็นไปตามสิทธิเสรีภาพที่ประชาชนนี่เห็นพ้องต้องกัน เราเห็นญี่ปุ่น เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของสเปน เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเดนมาร์กเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเบลเยียมเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของนอร์เวย์ของสวีเดน ทำไมเราไม่เดินไปตามครรลองที่ถูกต้องอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมเราต้องเอาหัวเดินต่างเท้า ทำไมเราไม่เดินไปให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย ให้มันอยู่กันได้ ตามวิถีทางประชาธิปไตย ทำไมเราไป เดินให้มันขัดกับความเป็นจริงของโลกครับ ทำไมสวีเดนอยู่ได้อย่างมีความสุข ทำไมนอร์เวย์อยู่ได้อย่างมีความสุข เดนมาร์กเบลเยียมเนเธอร์แลนด์สเปน อยู่ได้อย่างมีความสุขญี่ปุ่น อยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วทำไมเราจะอยู่กันแบบนั้นและแบบมีความสุขแบบประเทศที่มีอารยะและปกครองรูปรัฐเหมือนเรา ระบบการปกครองเหมือนเรารูปรัฐเหมือนเราเป็นรัฐเดียวเหมือนเรานี่ทำไมเราจะอยู่อย่างมีความสุขแบบเขาไม่ได้ นี่สิครับ ที่เราต้องมาคิดกัน นี่สิครับที่เราจะต้องมาปรึกษาหารือและก็พูดคุยกันหาทางออกทุกฝักทุกฝ่าย การทำร้ายคนการเอาคนไปติดคุกเพราะคิดไม่เหมือนเราน่ะมันมีแต่ เรื่องร้ายๆที่จะตามมาในอนาคต นี่ก็ฝากให้ท่านทั้งหลายคิดนะครับ ดังนั้นเราต้องมาดูกัน ว่า วันนี้มีอยู่สองทางนะครับ สรุปสุดท้ายให้ท่านทั้งหลายฟัง วันนี้มีอยู่สองทางหาก คนมาชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย น้อย ก็แสดงว่า ประชาชน ยอม สยบ ต่ออำนาจ ความหวาดกลัวที่เผด็จการได้เขียนขึ้นไว้ ได้สร้างให้ปรากฏ เราก็จะไปอย่างนี้แหละครับ ก็จะก้มหน้าทำมาหากิน อยู่ ในการปกครอง ที่กดทับประชาชนต่อไป คนไทยก็มีคุณสมบัติพิเศษครับคือทนได้ สีทนได้เอาเราก็ทนกันต่อไป แต่ถ้าอย่างที่สอง ถ้าคนมาเยอะ เยอะขนาดไหนไม่รู้แต่แสดงให้เห็นว่าคนนี่ ไม่ยอมรับ การถูกวินิจฉัยตัดสินแบบนี้เพราะเป็นเรื่องของเสรีภาพ สถานการณ์มันก็จะเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้นเรื่องนี้เราต้องมีสติ แต่เปลี่ยนแปลงแน่นอน มีสติคือ ถ้า ฝ่ายขวาจัด สร้างสถานการณ์และทำความรุนแรงกับคนมาชุมนุม เหตุการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ ฝ่ายขวาจัดจะไม่ชนะ แต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง แต่หากฝ่ายขวาจัดมีสติ ไม่บ้าจี้ไม่ไปสร้างสถานการณ์ไม่ไปทำร้ายผู้ชุมนุม ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมเหตุสมผลมีวุฒิภาวะเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสวีเดน เหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสเปน นี่คือการเปลี่ยนแปลง ที่ประชาชนคนไทย มีส่วนร่วม และ ไม่ได้ทำให้ใครต้องได้รับความเสียหายเกินกว่าที่เขาจะรับได้ ซึ่งผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยแบบมีวุฒิภาวะ แต่เปลี่ยนแน่นอน ดังนั้นครับวันนี้ ถ้าคนน้อย คนไทยสยบยอม วันนี้ถ้าคนมาก สถานการณ์จะเดินหน้าไปสู่ความเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงแบบสันติ หรือจะเปลี่ยนแปลงเหมือนที่จะเกิดขึ้นแบบพม่า คนที่จะกำหนดนั้นไม่ใช่พี่น้องประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมแต่คือพวกที่สร้างสถานการณ์ ที่รับงานมาจากพวกเผด็จการจะเป็นคนทำนี่สรุป ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยที่ฟังการ เฟซบุ๊ก ไลฟ์วันนี้เนี่ย ได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ติดตาม ส่วนใครจะไปร่วมผมบอกครับเป็นเสรีภาพ เพราะ ไม่มีใครใช้เสรีภาพในการล้มล้างการปกครองได้ มีแต่ใช้การกระทำทางกายภาพเท่านั้นเหมือนที่ประยุทธ์จันทร์โอชากับคณะได้ทำมาแล้วถึงจะมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง วันนี้ผมไทยกร โพธิ์สุวรรณก็ต้อง ขอสรุปเรื่องราวทั้งหมดไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ